สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตรีสิทธิ์ horasidfuntong วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ในระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 เดือนกันยายน ปี 2565 ด้านการเงินท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ช่วงนี้รายรับจะค่อยมีเข้ามาเรื่อยๆ ท่านจะมีเวลามาเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน ตามเก็บหนี้สินเก่าจากคู่ค้าเดิม เพียงแต่ท่านก็ต้องใช้ วาทศิลป์ในการเจรจาทวงถาม อาจารย์อยากจะแนะนำท่านที่ทำ ธุรกิจนะครับ สุดยอดสีผึ้งสยามประทานพรทาริมฝีปากก่อน ออกจากบ้านไปเจรจาการค้าการขาย จะช่วยเสริม มงคล ให้ท่าน ซื้อง่ายขายคล่อง เจรจาอะไรก็ประสบความสำเร็จ ช่วงนี้ อาจารย์อยากจะเตือนนะครับ ถ้ามีใครมาชวนท่านทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็โปรดศึกษาให้ดี ท่านอาจจะถูกหลอกให้เสียเงิน ด้านการงานท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ช่วงนี้ท่านใดที่ขายของออนไลน์ ยอดขายปังๆงานอาจจะเยอะอาจจะยุ่ง บางท่านอาจจะ แพ็คของส่งของกันแทบไม่ทัน ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวท่านจะมีทีมงานหรือผู้ร่วมงานมาช่วยให้งานสำเร็จได้รวดเร็วขึ้น ได้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น ท่านควรจะบูชา เหรียญเทพพระราหูเทวีโชค เพื่อเสริมมงคล ความสำเร็จ ความก้าวหน้าในงาน ความรัก ท่านที่มีคู่ คู่ของท่านก็จะมาสนับสนุนในด้านการงานของท่าน และมาช่วย จัดการงานในบ้านงานหลังบ้านให้มั่นคงยิ่งขึ้น คนโสด จะได้พบแฟนในที่ทำงานหรือ เพื่อนร่วมงานอาจแอบปิ๊งท่านอยู่ ควรจะศึกษาดูกันไปก่อน สุขภาพ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูมรสุม ช่วงนี้ฝนกำลังตกหนัก อาจารย์ก็อยากจะให้ระวังนะครับ ดูแลสุขภาพ เพื่อป้องกันการเป็นโรคไข้หวัดและโรคปอดบวม ท่านควรจะพักผ่อนให้เพียงพอและดื่มน้ำให้มาก ท่านที่ออกไป โดนฝนตากฝนเมื่อกลับเข้าบ้าน ก็ควรจะรีบอาบน้ำสระผม หาเสื้อผ้าแห้งๆใส่นะครับ เพื่อสร้างความอบอุ่นให้ร่างกาย ท่านที่สนใจ อยากทราบการทำนายดวงชะตาวันเกิดของท่านในแต่ละสัปดาห์ ก็กด ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามพวกเราในช่องทาง ดังต่อไปนี้ เราจะมีทีมนักพยากรณ์มาทำนายดวงชะตาในแต่ละวันเกิดทุกๆสัปดาห์ ขอบคุณครับ